เขตห้ามล่าสัตว์ป่าถ้ำผาท่าพล อยู่ที่อำเภอเนินมะปราง จังหวัดพิษณุโลก ตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 26 กรกฎาคม พุทธศักราช 2526 พื้นที่ที่ได้รับการประกาศเป็นส่วนหนึ่งของป่าสงวนแห่งชาติ ป่าลุ่มน้ำวังทองฝั่งซ้าย มีอาณาเขตครอบคลุมท้องที่ ตำบลเนินมะปราง ตำบลบ้านน้อยซุ้มขี้เหล็ก ตำบลบ้านมุง อำเภอเนินมะปราง จังหวัดพิษณุโลก มีเนื้อที่ประมาณทั้งหมด 1,775 ไร่ หรือประมาณ 2.84 ตารางกิโลเมตร ลักษณะทางธรณีวิทยา ภูเขาผาท่าพลเป็นหินปูนที่อยู่ในมหายุคพาลีโอซีน และอยู่ในยุคย่อยคาร์บอนิฟอรัส มีอายุราว 360 ถึง 286 ล้านปี เป็นภูเขาที่ทอดตัวยาวตามแนวเหนือใต้ ภูเขาหินปูนบริเวณนี้ ส่วนมากเกิดจากการทับถมของเปลือกหอย พลับพลึงทะเล และปะการัง มีการตกตะกอนทางเคมีอยู่น้อยมาก จากการศึกษาและจำแนกซากดึกดำบรรพ์ ทำให้ทราบว่าบริเวณนี้เคยเป็นทะเลมาก่อน ลักษณะภูมิประเทศ ภูเขาผาท่าพล เป็นภูเขาหินปูนลูกโดด ภูเขาทอดยาวมีลักษณะรูปคล้ายรูปเกือกม้า มีความสูงจากระดับน้ำทะเลปานกลางที่ประมาณ 236 เมตร มีที่ราบเล็กๆตามหุบเขา มีน้ำไหลลอดเป็นถ้ำผ่านภูเขาทั้งสองแห่ง ซึ่งมีน้ำไหลผ่านตลอดปี ลักษณะเช่นนี้พบได้น้อยมากในประเทศไทย ป่าไม้ทั่วไปเป็นพันธุ์ไม้ชนิดที่ขึ้นบนภูเขาหินปูน เช่น ไทร สลัดได จันผา ซึ่งจัดเป็นสังคมพืชบนภูเขาหินปูน สามารถทนร้อนทนแล้งได้ดี นอกจากนี้พืชที่ขึ้นตามริมน้ำลำห้วย เช่น หวายขม บริเวณป่าดิบแล้ง ยังมีพันธุ์ไม้ที่สำคัญได้แก่ ตะแบก ยาง มะค่าโมง มะหาด มะเดื่อ ป่าไม้ที่อุดมสมบูรณ์บนภูเขาหินปูน สัตว์ป่าที่อยู่ในธรรมชาติที่สามารถเห็นได้อย่างใกล้ชิด เช่น ลิงอ้ายเงี้ย และกระรอก รวมทั้งค้างคาวปากย่น ที่มีนับล้านตัว มีนกประจำถิ่น และนกอพยพอีกหลายชนิด ได้แก่ นกกางเขนดง นกกระดางหัวหงอก นกกวัก นกจับแมลงคอแดง นกคอทับทิม และยังมีสถานที่ศึกษาตามธรรมชาติ ประวัติศาสตร์ทางธรรมชาติ เช่น ถ้ำนเรศวร ถ้ำเรือ ซากดึกดำบรรพ์ อักษรญี่ปุ่น ถ้ำเต่า ถ้ำลอด ถ้ำผาแดง เพิงผาฝ่ามือแดง ถ้ำค้างคาว โดยมีถ้ำนเรศวร มีหินงอกหินย้อยคล้ายรูปพระมาระเบี่ยง ถ้ำเรือ มีรูปคล้ายเรือคว่ำเป็นเพดานถ้ำ ซากดึกดำบรรพ์ ซากหอยและปะการังอายุ 360 ล้านปี อักษรญี่ปุ่น มีตัวอักษรปริศนาบนหิน เชื่อว่าทหารญี่ปุ่นสมัยยุคสงครามโลกครั้งที่สองสลักไว้ ถ้ำเต่า ถ้ำที่ใช้เป็นฉากถ่ายภาพยนตร์เรื่องฉลุยหิน ถ้ำลอด ถ้ำที่สามารถลอดทะลุไปอีกฟากของภูเขาได้ ถ้ำผาแดง มีการทาสีไว้ด้วยมนุษย์โบราณ เพิงผาฝ่ามือแดง มีภาพสียางไม้ผสมกับเฮมาไทต์ 35 ภาพ วาดเป็นศิลปะต่างๆ และประทับเป็นรอยฝ่ามือไว้ด้วยมนุษย์ก่อนประวัติศาสตร์ เมื่อ 4,000 ปีมาแล้ว ถ้ำค้างคาว เป็นถ้ำที่อาศัยของค้างคาว และมีหินงอกหินย้อยสวยงาม มีทั้งค้างคาวปากย่นและค้างคาวปีกผงเคราดำ พิกัดเขตห้ามล่าสัตว์ป่าถ้ำผาท่าพล ละติจูด 16 องศา 29 ลิปดา 56 ฟิลิปดา ขีด 16 องศา 31 ลิปดา 28 ฟิลิปดาเหนือ ลองติจูด 100 องศา 39 ลิปดา 87 ฟิลิปดา ขีด 100 องศา 40 ลิปดา 47 ฟิลิปดา ตะวันออก และ 677199 ตะวันออก และ 182597 เหนือ